ผมมีความภูมิใจและดีใจ ที่เป็นส่วนหนึ่งของนิติหนึ่งสอง ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับการยอมรับว่า รวมตัวกันได้อย่างดี มีความเข้มแข็ง และทำประโยชน์เพื่อสังคม ซึ่งเป็นผลจากที่พวกเรา ร่วมกันทำมาเป็นเวลายาวนานถึง สี่สิบ ปีแล้ว และเชื่อว่า พวกเรา จะ ร่วมมือ ร่วมใจ กันเพื่อธรรมศาสตร์ต่อไป ในช่วงที่ผมเป็นประธานรุ่นนั้น มีความประทับใจหลายอย่าง แต่ที่ประทับใจที่สุด ไม่ลืมเลือนก็คือ ความมีน้ำใจของเพื่อนร่วมรุ่น ไม่ว่ากิจกรรมเล็กกิจกรรมใหญ่ ทุกกิจกรรมสำเร็จลุล่วงด้วยดี การทำหนังสือรุ่นฉบับมาตรฐานก็ดี การพาพวกเราไปเยี่ยมเพื่อนที่และทำบุญที่เชียงใหม่ก็ดี ยังจำได้ไม่รู้ลืม นอกจากนั้น สืบเนื่องจากที่ผมเป็นประธานรุ่น เพื่อนๆยังได้สนับสนุนให้ผมเป็นนายกสมาคมนิติศาสตร์ และไม่เพียงเท่านั้นในช่วงที่ผมเป็นนายกสมาคมนิติศาสตร์ยังได้ช่วยสนับสนุนกิจกรรมของสมาคม ให้สำเร็จลุล่วงได้อย่างดี สามารถที่จะให้ความร่วมมือกับคณะนิติศาสตร์ที่มีการประสานงานมาได้ทุกเรื่อง ครับ พวกเราก็อายุใกล้ เกษียณกันแล้วบางคนก็เกษียณแล้วนะครับ ความเป็นเพื่อนความมีเพื่อนมีความสำคัญมาก โดยเฉพาะ เพื่อนที่รู้ใจเพื่อนที่ดีเพื่อนที่ได้มีประสบการณ์ร่วมกันมา ผมเชื่อว่า ตลอดเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย เรามีพื้นฐานที่ การเกาะเกี่ยวที่แข็งแรงอยู่แล้ว จากนี้ไป คงจะ ได้ร่วมกันทำอะไรเพื่อธรรมศาสตร์อีกมาก